ค่ะ การพิมพ์รายงานหัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือ การพิมพ์รายงานยื่นแจ้งผู้ประกันตนที่เคยมีบัตรประกันสังคมมาแล้ว แบบสปส 1-03/1 นะคะ เมนูรหัสก็คือ PSSOBEG นะคะ เราจะทำการพิมพ์ไปที่ช่อง Search เมนูค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ใส่วันที่นะคะ ก็คือวันที่ 01022558 นะคะ ถึงวันที่ 28 02 2558 นะคะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคค่ะ เลือกแสดงที่จอภาพนะคะ กด Print ค่ะ ก็จะได้แล้วนะคะ แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสำหรับผู้ที่เคยยื่นแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสปส 1-03 แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ